ปล่อยความหลังฝังใจ ให้มันด้านชา ปล่อยน้ำตาให้มันหลั่งริน
นี่นี่อันนี้ North Face ใบละร้อยยี่สิบบาท อันนี้ใบละร้อย มาฮะ สายแคมป์มาได้ อย่างน้อยต้องได้ของกลับบ้านแหละ เก้าองเก้าอี้ก็มีนะไอ้นี่ตัวนี้นี่ตัวนั้นใหญ่ ครับ เดี๋ยวระวังรถเดินกันเลยครับพี่ โอ้โหใหญ่นะเนี่ย อยู่ชุดเข้าสวน
ถึงพี่เล็กบอกว่ามาเก็บเองเลย
ชุดเข้าสวน
เอาเอาตะกร้อวางเอานี่วางก่อนแล้วค่อยสอยเอา เนี่ยอย่างนี้เนี่ย เอาไว้ให้หมดเลย
โอ้มันเยอะเกินว่ะ
เก็บเท่าที่ถึงดีกว่าพี่
แม่งเยอะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแคมป์เป็นเพลง ช่องสำหรับคนชอบแคมป์แล้วก็เสียงเพลง วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่ นครนายก เป็นลานกางเต็นท์ใหม่ ชื่อมาลองเดอร์ลา แคมปิ้ง เพิ่งเพิ่งเปิดได้ประมาณสักสองอาทิตย์แล้วล่ะสองอาทิตย์ น่าจะยังไม่เสร็จดีแต่ว่า บังเอิญว่าเสาร์นี้ผมว่างพอดีก็เลยเข้ามา ทางมาก็ เดี๋ยวผมจะ แชร์ location ไว้ใน ด้านล่างของของของวิดีโอแล้วกันเนาะแล้วก็ตัวเพจเดี๋ยวผมก็จะใส่ ยู อาร์ แอล ไว้ให้ด้วย ง่ายๆก็คือมาทางเขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นแหละแล้วก็อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวพี่กงพิกัดก็เดี๋ยวใส่ไว้ใน ในคลิปให้หมดเลย ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้ว เดี๋ยว มันจะติดไฟ อันนี้ จะเห็นอันเนี้ยในเพจเราก็มีขาย ในเพจเราตอนเนี้ยขายอยู่ หกร้อยเก้าสิบ แต่เดี๋ยวผมจะทำราคาพิเศษให้แล้วกัน มันจะเปิดได้ทั้งหมดเนี่ย สามสี ก็จะมีสีเนี้ยสีส้มๆนะ แล้วก็สีขาว แล้วก็จะเป็นแบบสองสี ดิมไฟได้เหมือนกับของแม่แพงทั่วไป
เดี๋ยวมาดูกลางคืน
สวย สวยเลย แล้วเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวมาดูกันอีกที
กลางคืนอีกที
ใครจะสั่งก็สั่งในเพจก็ได้ หรือว่า Shopee ก็ได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Shopee ไว้ที่ ด้านล่างคลิปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอไปทานข้าวกลางวันก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันอีกที แล้วเดี๋ยวจะพาไปรีวิวสถานที่แล้วกัน เราออกมาจาก แปดริ้ว พอดีเที่ยวนี้เราออกมาจากแปดริ้ววันนี้วันเสาร์เนาะ ออกมาประมาณสักสิบเอ็ดโมงขับรถประมาณชั่วโมงนิดๆ แต่กางเต็นท์เที่ยวนี้นานหน่อยเพราะว่าที่มันแฉะ ก็เลยเลือกที่อยู่สักพักหนึ่งละ ที่นี่ชื่อ มาลองเดอร่าแคมป์ อยู่ใกล้ๆกับ เขื่อนขุนด่าน เขื่อนขุนด่านไม่ไกลกันมาก เดี๋ยว ตัวพิกัดเดี๋ยวผมใส่ไว้ใน YouTube ไปให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านล่างได้ หญ้า หญ้ากำลังขึ้นเลย น่าจะติดแล้วแหละ หญ้าติดแล้วเรียบร้อย ลานก็ไม่ไม่กว้างมาก ที่นี่จำกัดแค่ ยี่สิบ คน ก็คือคุณจะต้องจองผ่านเพจมาก่อน เอ่อ walk in ตอนนี้น่าจะไม่ได้รับ ก็คือต้องจองผ่านเพจมาเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ อย่างน้อยต้องฉีด วัคซีน สองเข็ม ถึงจะเข้ามาได้ ก็ลองคุยกับ ทางเพจทางทางลานดู ที่นี่เล่นน้ำได้อยู่ริมน้ำ เดี๋ยวตอนเย็นผมพาไปดู เดี๋ยวไงขอทานข้าวกลางวันแป๊บหนึ่ง เรากางเต็นท์เสร็จก็ มาเดิน โรงเกลือ นครนายกกัน โรงเกลือนครนายกอยู่ตรงวัดหลวงพ่อปากแดง จริงๆชื่อเต็มมันมีชื่อชื่อเต็มวัดแต่ผมจำชื่อเต็มไม่ได้ ไม่ไกลจากที่ลานกลางเต็นท์เราเท่าไหร่ ประมาณสัก สิบกิโล ขับออกมาแป๊บเดียวง่ายๆเลย ท่านที่มา พอกางเต็นท์เสร็จอะไรเสร็จก็ แนะนำมาโดนตรงตรงนี้ฮะโรงเกลือ รองเท้า เสื้อผ้า แล้วก็อุปกรณ์ จิปาถะ บรรยากาศก็ จะประมาณนี้ วันนี้ทั้งๆที่เป็นวันเสาร์นะ แต่ก็เงียบ เงียบเลยล่ะ ผมเคยมาจริงๆมันก็ไม่ได้เงียบขนาดนี้นะ ก็อาจจะเพราะโควิดด้วยอะไรด้วยแหละมั้งเนาะ โอเคเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกัน
ทำกันคือไม่ปิวไง
ใบละแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
นี่เลยนี่สายแคมป์ต้องมี นี่นี่อันนี้ North Face ใบละร้อยยี่สิบบาท
ไม่สวยหรอก
อันนี้ใบละร้อย มาฮะ สายแคมป์มาได้
ก็สีน้ำตาล
อย่างน้อยต้องได้ของกลับบ้านแหละ นี่ก็รองเท้า คลอสครอส ครอสแท้ๆ ไม่มีตัวโอ เก้าองเก้าอี้ก็มีนะไอ้นี่ตัวนี้ นี่ตัวนั้นใหญ่
ใหญ่อะ
มีที่เท้าด้วยนั่นน่ะ เท่าไหร่นะลองเอามาดูนะ
น้องเท่าไหร่อ่ะ ตัวแดงอ่ะ มา เจ็ดร้อยห้าสิบ
แต่ลองดูกลางกันดิ
ห้องกลางที่ เออแต่ว่าเราหาทางไม่ได้
ก็นะครับ เดี๋ยวระวังรถเดินกันเลยครับพี่ โอ้โหใหญ่นะเนี่ย
ตอนนี้
เท่าไหร่ เท่าไหร่นะเจ็ดร้อยห้าสิบเหรอ
ค่ะขับจากด้านหลังค่ะ
อ้าวเหรอ
ยังไม่
อ๋อเราเหลือแค่นี้
โอเคนะ
โอเคเดี๋ยว คือผู้หญิงเขาก็ช้อปปิ้งกันเนาะ เราก็กินกาแฟรอ แนะนำว่าถ้ามากางเต็นท์ที่ลานแล้วก็แวะมา โรงเกลือแล้วกันนะฮะ เดินชิวๆ ไม่ไกลมาก หลังจากเราออกจากตรงโรงเกลือนครนายกมาเนี่ย เอ่อ เราก็วิ่งมาทาง ทางเส้นที่จะไปน้ำตก เดี๋ยวมันจะมีทางเลี้ยวตรงวัดคีรีวันให้นะฮะ ข้างหน้า อันนี้ก็จะไปที่กางเต็นท์เราได้ ตรงนี้ก็จะมีตลาดนัด น่าจะมีทุกวันนะ ไม่น่าจะใช่เฉพาะวันเสาร์แล้ว ผมว่าน่าจะมีทุกวัน แล้วก็เป็นเซเว่น เอาไว้อาจจะเผื่อ ซื้ออะไรเข้าไปทานก่อน หรือว่า หรือว่าเข้าไปก่อนก็ได้ แล้วออกมาตรงนี้ก็มีตลาดนัดก็ไม่ได้ยากอะไร วันนี้ช่วง กี่โมงเนี่ย สี่โมง
จะ สี่โมงครึ่งแล้ว
สี่โมงครึ่งแล้ว ตอนสี่โมงครึ่งนี่แดดก็แจ๋อยู่นะ ตอนนี้ผมมานั่งหลังเต็นท์แล้วพอดีกางทับไว้
เงียบดี
กางทับไว้ดันคนละมุมกับที่แสงมันส่องอะเนาะ
ผิดฝั่งผิดฝั่ง
อืมผิดฝั่งเลยมานั่งข้างหลังดีกว่า
ไม่เป็นไรพื้นที่เยอะค่ะ
วันนี้เรามา มีแค่ สองเต็นท์ ข้างหลังผมอีกเต็นท์หนึ่ง รุ่นเดียวกันเลยเป็น Naturehike Village ห้าจุดศูนย์ เหมือนกัน มีแค่สองเต็นท์ขนาดที่วันเสาร์นะแต่คิดว่าที่นี่ยังไม่มีคนรู้จักด้วยแหละ ไม่มีคนรู้จัก เดี๋ยวผมพาไปดู บรรยากาศเนี่ยริมน้ำ นี่คือหน้าเต็นท์เรา นี่ช่วงสี่โมงกว่านะเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวผมพาดูอีกที นี่ เดินลงมาตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแล้ว นี่เลยเขามีเสื้อชูชีพให้มีเรือให้พายจริงๆเจ้าของเขาอะ ถามว่าจะให้ ให้อ่าเขาจะเอารถอะไปทางนู้นประมาณ ประมาณน่าจะ สองสาม กิโลเนี่ยแล้วเขาก็จะ พาล่องเรือมาเนี่ยก็ถามว่าตอนเย็นจะไปไหมพี่ผมขี้เกียจ ตรงนี้เล่นน้ำได้นะน้ำใสเลย ตกปลาได้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะได้เพราะว่า คือตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลนะเป็นที่ของเขาเอง ผมว่าน่าจะได้แหละเดี๋ยวผมถามให้อีกทีแล้วกัน เห็นคนพื้นที่บอกว่า น่าจะมีพวกกระสูบ พวกปลานิล เดี๋ยวเย็นๆผมอาจจะตีเหยื่อปลอมบรรยากาศดีนะ ส่วนนี้จะเป็น ส่วนของ ห้องน้ำ ที่เห็นเนี่ยมี
มีสองห้องนะคะ
มีมีผู้หญิงอะสองห้อง
ซ้ายกับขวา
แล้วก็ผู้ชายห้องหนึ่ง ห้องรู้สึกจะเป็นเป็นสุขาด้วยเป็นที่อาบน้ำด้วย เดี๋ยวดูที่มี อ๋อก็คือมีชักโครกแต่ว่า
แล้วก็ฝักบัวแต่ไม่มีน้ำอุ่นนะ
ฝักบัว น้ำอุ่นไม่มี
น้ำอุ่นไม่มีก็เพิ่งทำมาค่ะ
อ่ะ มี
ก็สะอาดอยู่
มีที่ล้างหน้า
แยกซ้ายขวาชายหญิง
อันนี้เป็นชูชีพที่เขาบริการนั่นคือใครเล่นน้ำก็เขาขอให้ใส่ชูชีพหน่อย
ใครได้น้ำก็มาเอาไปใช้ได้
อ่ะอันนี้ที่ล้างจานมีที่ล้างจานละ น้ำที่นี่แรงนะ ผมว่าเขาน่าจะดูดจากตัวคลองเนี่ยเรามาใช้ ด้านหลังก็จะเป็นที่ปัสสาวะน่าจะเป็นที่ปัสสาวะชายเดี๋ยวผมดูด้านหลังมีอะไรไหม ว่าด้านนี้ไม่มีอะไร มีห้องน้ำก็
อ๋อเหนือผู้หญิงจะมีสองห้อง
ประมาณนี้
ผู้หญิงจะมีสองห้องนะคะผู้ชายจะห้องเดียว
ใช่ผู้หญิงสองห้องนะผู้ชายห้องหนึ่ง
แต่ก็มีโถแบบสำหรับอ่าปัสสาวะข้างด้านข้าง
อืม อืม คือตอนนี้เขากำลัง สร้างตัว ตัว
กระท่อมเหมือนกับเพิง
เหมือนกับที่เป็นเป็นเป็นเพิงสองสามอันน่ะก็อย่างที่ที่ที่ถามมาคือเขาจะเอาเต็นท์ใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นเต็นท์เช่า
นั่ง อืม
ลานไม่ใหญ่นะลานไม่ใหญ่เขาบอกว่ารับแค่ยี่สิบคนต่อวัน
น่าจะสิบเซน
แต่อาจจะเพิ่มเพิ่มเป็นสามสิบแต่ณตอนนี้ยี่สิบ
สิบเซนได้
โอเคไปดูลานกันณตอนนี้ยี่สิบ
กำลังคนงานกำลังทำงานอยู่
เข้ามาก็เป็นที่จอดรถลานกว้างๆ
รอบๆก็เหมือนสวนนะคะเหมือนสวนก็เขาก็มี
เอาง่ายก็คือสวนแหละเป็นสวนเดิมก็เคลียร์พื้นที่ให้เป็นลานกลางเต็นท์
สวน ต้นไม้ใหญ่อยู่
อ่ะอันนี้ก็จะเป็น เป็นลานกลางเต็นท์และด้านหน้าเขาก็ปูหญ้าไว้แค่แค่นี้นะ
จอดรถ จอดรถใกล้ๆแล้วก็กางเต็นท์ได้เลย
อืม ที่ก็เห็นก็ปูหญ้าไว้แค่นี้ พื้นที่ถ้าถ้ากางซ้อนกันนะหนึ่งสองจริงๆน่าจะได้ถึงสามแถวนะถ้าเป็นเต็นท์ เต็นท์หลังไม่ใหญ่มากแต่ถ้าดีก็อาจจะแค่แค่สองเต็นท์หน้าหลัง
สอง
คู่คู่คู่ไปผมว่าได้มาได้ประมาณสิบ สิบเต็นท์อะสิบเต็นท์แบบไม่เบียดนะ วันนี้วันเสาร์ เรามีแค่สองเต็นท์ คู่แฝดเลย
<laughs> เหมือนกันเลย
คู่แฝดกันเลยเดี๋ยวพามาเดินตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่เข้ามาเอาของของลงได้เสร็จแล้วก็ ถอยออกไปจอดด้านด้านนอก ด้านนอกเหมือนเดิม เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนที่เข้ามาทีหลัง ก็จะเข้าไม่ได้เนาะ
นี่ก็จะเป็นพื้นที่กางเต็นท์นะคะตรงนู้นก็จะเป็น
ก็ยาวมาถึงฝั่งนี้คิดว่าต่อไปนะผมว่า ถ้าคนเริ่มเริ่มเยอะเนี่ยฝั่งนี้ที่เป็นสปริงเกิลนี่ข้าน่าจะเอาออกหรือยังไงคิดว่าน่าจะปูหญ้าแล้วก็น่าจะรับเต็นท์ได้อีกแหละ แต่ที่ถามทางเจ้าของแล้วเขาคงไม่อยากให้เยอะนะเพราะว่ามันจะดู
ดูแลลำบาก
อึดอัด เดี๋ยวผมพามาดูวิวฝั่งนี้
เล่นน้ำได้มีชูชีพให้นะคะ ก่อนลงก็ต้องใส่ชูชีพทุกคนนะคะทุกครั้งที่ใส่ที่ลง ก็จะมีบางจุดที่มันจะดูลึกบ้างเห็นเห็นทางเจ้าของเขาบอกมา
คือเน้นมาพักผ่อนนะที่เนี้ยไม่ค่อยมีอะไรเงียบ
เงียบ ไม่มีกิจกรรมอะไรมากมาย
แต่ก็ไม่รู้ว่าพอถ้ามีคนรู้จักมากขึ้นแล้วจะยังไงเหมือนกันแต่เขาก็กำหนดไว้นะว่าในที่เขาให้รายละเอียดคือห้าทุ่ม ประมาณห้าทุ่มขอให้งดใช้เสียง อ๋อนี่ไงน่าจะเป็นปั๊มน้ำที่อันนี้อันนี้น่าก็ใช้รดน้ำต้นไม้อ๋อนี่รถย่องรถหญ้านะเดินต่อ
ระวังสายไฟ
ตรงริมน้ำนี่เขาก็จะปูหินไว้
ประมาณนี้
แต่นี่น่าน่าจะน้ำขึ้นอ่ะเพราะว่าฝนตกทางเขื่อนน่าจะปล่อยน้ำมาเยอะ จริงๆถ้าน้ำลงนะผมว่าน่า มันน่าจะตื้นกว่านี้หน่อยมั้ง โอเค เดี๋ยวไปดูข้างล่าง อืมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเรือ พายได้ครับมีห่วงยางไว้ให้เล่นด้วยเมื่อกี้เจ้าของเพิ่งจะเอาห่วงยางมาให้ คิดว่าเราคงจะเล่นน้ำอะไรเงี้ย แต่บังเอิญว่ายน้ำไม่เป็น
มันจะ มันจะเชี่ยวไหมเนี่ยถ้าลงแล้วมันจะไปไหม
ก็ไหลละข้างล่างน่าจะแรงอยู่นะน้ำแรงอยู่นะ
อืม
ที่เห็นก็น้ำแรงอยู่
อืมไม่ไม่ไม่ไหวอะค่ะ
ถ้าดูจากตรงนู้นเนี่ยแรงอยู่นะน้ำแรงอยู่
ไม่ไหวแล้วค่ะ
น้ำแรงอยู่ คือถ้าลอยคอคิดว่าน่าจะไหลไปโค้งนู้นได้ <laughs> ไหลไปโค้ง
ปล่อยตัวไหลไป
อืม ก็จะประมาณนี้ไม่ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมาก
ยังไม่ได้มีอะไรมากมาย
ไม่มีอะไรมากก็คือเน้นมากางเต็นท์พักผ่อนแหละ แต่แค่นี้ก็ก็ดีแล้วดีมากแล้ว
เงียบที่สำคัญเงียบมาก
อืมสำคัญเงียบใช่
และอีกอย่างก็คือจากตรงเนี้ยค่ะ ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ไกลเลย มันมีของอะไรนะเซเว่นใช่ไหม
มีเซเว่นตลาดนัด
ประมาณตลาดนัดใหญ่เลยแหละ
อืม โอเคคร่าวๆก็น่าจะ ประมาณนี้รายละเอียดมีไม่มากมาย ตอนนี้เขาก็เปิดให้กางแล้วเรียบร้อยใครที่จะกางก็ สอบถามมาในเพจก่อนแล้วก็มัดจำกันมาเขาจะได้นับจำนวนได้ว่าไม่เกินยี่สิบท่านต่อวัน ยี่สิบท่านต่อวันเท่านั้น โอเคเดี๋ยวตอนเย็น
มื้อเย็นเดี๋ยวเรามาดูกันมีเมนูอะไร
เดี๋ยวเรา มี มีอะไรมาทำทานแล้วเพราะทุกที
มีเมนูแนะนำ
เพราะทุกทีเราไม่ค่อยได้ทำอะไรเที่ยวนี้ก็เลยเอ๊ะมาทำอะไรทานหน่อยโอเคเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับวันนี้ แก้ว
อุ้ยไม่ได้เติมอ่ะ กินเป็นผู้หญิง
กินง่ายกินง่ายเลย อืมแค่นั้นแล้วก็สต็อปก่อน โอเค
เนื้ออะไรอ่ะ เนื้ออะไรเนื้อออส
ไม่ออก
สีไม่ค่อยสดเลยเนาะ
ใช่สีไม่ค่อยสดเท่าไหร่ มันไม่ค่อยสวย โอเค
ต้องเบิร์นไหมล่ะ
เบือนระวังพอ ทำข้าวอะไรบ้านนู้นนะบ้านนู้นทำข้าวอะไรแน่เนี่ย
<laughs>
โอเค ไปได้ อันนี้ต้องให้ไหม โอเค
ยังให้ฉันต้องเจ็บอีกเหมือนเดิม ไม่รู้ ว่าใจฉัน เหลือที่ว่างให้เธอได้อีกกี่ และ ร่องรอยของน้ำตา มันทำให้ฉัน มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่า อืม เขี่ยข้าวหน่อย แต่ข้าวนี่มัน มันแฉะ
ทำไมแบบ
ข้าวนี่มันแฉะ
มันไม่
อย่างนี้ได้ไหมครับพี่
อ๋อได้ครับ
เอาเอาจะเป็นแบบจุดหรือเอาไปยังไงครับพี่
ได้ให้อย่างนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ได้ใช่ไหม
ทาก็ได้ค่ะ
ได้ครับ เท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไรก็ได้ครับพี่ ไม่เป็นไรครับผม ครับพี่
ไม่ไหวยุง
เอาเลย
ยุงเยอะอยู่ขอบคุณครับครับ
ครับผม ฝนตกด้วยครับ
โอ
อ้าวเหรอตก้ก็เหรอ
แบบจุดเหรอครับอยากได้แบบจุดเหรออยาก
อ๋อ ไม่เป็นไรอย่างนี้ได้ได้เพราะมันกันได้อยู่
ได้ได้ใช่ไหม โอเคครับ
ครับครับ
อันไหนเพิ่งแกะเอาหนึ่ง
อืม อันนี้ก็อยู่แล้ว แต่แบบจุดมันก็นานกว่านะ เออ
ไม่อันนี้มันคุมก่อน มาทาให้สิ ทาแขน
เพลงอะไรดี เคยเป็นไหมแบบเล่นกีตาร์ร้องคาราโอเกะนะ คือตอนตอนไม่มาร้องไม่มาเล่นเนี่ย คือนึกเพลงออกมาเลยนะแต่พอมาลองเล่นปุ๊บหรือว่าจะร้องคาราโอเกะนึกเพลงไม่ออกเคยปะผมว่าน่าจะเคยอ่ะ คือแบบหันหน้าหากันแล้วก็แบบว่าเฮ้ยร้องเพลงอะไรดีวะ ปล่อยความคิดทิ้งไว้ให้ใจไม่ต้องคิด ปล่อยชีวิตไปตามแต่โชคชะตา ปล่อยความหลังฝังใจ ให้มันด้านชา ปล่อยน้ำตาให้มันหลั่งริน ปล่อยแม่น้ำให้ไหลร่วงไปจนสุดสาย ปล่อยใบไม้ริ่งใบร่วงลงพื้นดิน ปล่อยให้นกหลงทางให้กางปีกบิน ไปตามเสียงที่ยิน ในใจ ปล่อยให้เธอได้เจอ ทางที่ดี ปล่อยให้เธอได้มี ชีวิตใหม่ ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอ ได้เจอจุดหมาย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ ปล่อยความฝัน ฉันให้เป็นแค่ความฝัน ปล่อยดวงจันทร์ให้ตามตะวันไม่เจอ ปล่อยความรักให้เป็น เพียงคำเพ้อเจ้อ ปล่อยให้ฉันละเมอเดียวดาย ปล่อยความรักให้เป็น แค่คำเพ้อเจ้อ ปล่อยให้ฉันละเมอ เดียวดาย <laughs> จบเพลง คือที่เนี่ยเพิ่งเปิดใหม่ คนยังไม่ค่อยรู้จัก ก็ รีบมาซะก่อน ก่อนที่คนจะเยอะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราขอกินอะไร สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะเข้านอนแล้ว
เดี๋ยวเข้านอนแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูว่าตอนเช้าอากาศเป็นยังไง
มาดูน้ำตอนเช้าเช้ากันใส่น้ำ
แล้วกัน โอเคคืนนี้ สวัสดีครับ เช้าแล้ว โอ้ย
ไม่ทำเสียงนะ
ดู
ทำเสียงไม่ทำเสียง
<coughs> ดูข้างนอกที่เป็นยังไง ดูบรรยากาศข้างนอก โอ้โห โอ้โห เมื่อคืนอากาศเย็นนะ เย็นเลยแหละ เช้ามาก็ เสียงแมลง เสียงนก ปลุกแต่เช้าเลย <laughs> เนี่ย น่าจะได้ยิน โอ้โห เออ ไป เดี๋ยวเราไป ล้างหน้าล้างตา เดี๋ยวมากินกาแฟกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวขอไปล้างหน้าล้างตาก่อน
อยากนี้ก็จะมีมุมล้างจานสบายๆไม่ต้องแย่งกับใครด้วย
อืม ที่นี่เขา ไม่ได้ใช้น้ำจากคลองนะ เขาใช้เป็นน้ำประปา เพราะว่าผมเห็นบางที่ก็มีใช้น้ำจากจากคลองเหมือนกันนะ เพราะว่าแต่จริงๆน้ำจากคลองมันก็ใสแหละ แต่ที่นี่ใช้เป็นประปา เป็นท่อประปาเข้าจากด้านนอก ผมลืมบอกอย่างหนึ่งอาจจะเปิดน้ำดิ น้ำที่นี่แรงมากนะ เปิดให้สุดเลย สายชำระข้างในก็ระวังนะ คือถ้าบีบสุดนี่ โอ้โห กระจาย <laughs> น้ำแรงมาก น้ำที่นี่แรงจริง มาก็ระวังหน่อยแล้วกันจะฉีดแรงนะ
พื้นยัง พื้นก็โอเคนะก็ปู ปูปูปูหญ้า
ดูหิน ใช่
ใกล้แล้วล่ะเดี๋ยวสักพักก็คงเต็ม
อ้อผม ปลั๊กไฟ ลืม ปลั๊กไฟ ผมดูจากตรงนู้นมา อ๋อ ตรงนู้น ผมเพิ่งสังเกต ด้านนู้นเลยอ่ะ มันก็เป็นลานหญ้านะ ผมว่าน่าจะกางได้อีกแหละ อีกเยอะเลย แล้วก็ปลั๊กไฟเนี่ย มันจะคู่กับ เนี่ย คู่กับไอ้ไฟกลมๆเนี่ย ส่วนของปลั๊กไฟก็จะมีจุดหนึ่งก็จะมีสามคู่ มีสามคู่ อ๋อ นี่ อันนี้จะเป็น เป็น เป็นไฟ แล้วก็มีคัทเอาท์ เขาน่าซื้อเป็นในนั่นดีกว่า ซื้อเม็ดดีกว่า บดไม่ค่อยหอมเลย ผมว่าแบบเม็ดแต่มันหอมกว่านะ บดแล้วมันเหมือนแบบความหอมมันหายไปว่ะ อืม อืม จริงเนี่ย น้องดิโต้ไปแล้ว
แต่ถ้ามีขนมปังปิ้งได้อีกอย่างก็ดีว้ายพี่เหนือมดค่ะ
โอ้ เที่ยวนี้มีนี่เหมือนกันเว้ย
มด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  หนูไปลูก เออ
เอสเปรสโซ่ออกเหมือนกันนะเนี่ย ฟองออกเหมือนกัน ได้อยู่
ค่ะเช้านี้คอนเฟกตอนเช้าเบาๆสบาย
ตกไม่เคยเป็นไม่เคยได้ เหยื่อจิกเหรอ ตกปลาไม่เป็นก็อยากจะตก ใช้เหยื่ออะไรก็ไม่รู้ ใช้ไปเรื่อย ออกกำลังตอนเช้ามากกว่า เน้น เน้นแบบออกกำลัง เห็นจะมี ถ้ามีตัวมันต้องขึ้นมาบ้างแหละ เนี่ย จริงๆได้ออกกำลังนะ ที่มันแบบต้อง ต้องนั่น
มาลองเดดูล่ามาลองเดอล่า
เมื่อกี้ ตกปลาแล้ว มันไปติดอยู่ตรงไอ้เนี้ยชิงช้า ผมก็เอาเรือเข็นไป น้ำแรงมาก นี่ถ้าใส่ชูชีพแล้วลงไปเล่นน้ำ ผมว่าถ้าเล่นตรงตรงข้างหน้านะ ผมว่าไหลไปนู่นนะหัวโค้ง <laughs> เดี๋ยวเรากินกาแฟเสร็จแล้วก็ น่าจะเก็บเต็นท์ละ ก็ยังไง เราปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน ที่นี่ชื่ออะไรนะ
มาลองเดอมาลองเดอล่า
มาลองเดลาแคมปิ้ง
เดอลา แคมปิ้ง
จังหวัดนครนายก
จำชื่อไม่ค่อยได้เลย
ตรงนี้ตรง ตรงนี้เขาเรียกเขาเรียกตำบลอะไรไม่รู้อะก็ mark เอาละกัน mark จุดเพราะว่า ในเพจของเขาก็มีมีพิกัดอยู่
ตำบล สักครู่นะเดี๋ยวดูให้
แต่เดี๋ยวพิกัดผมใส่ใน ใน ในช่องไอในในคลิปให้อยู่แล้วล่ะ
ตำบลหินตั้ง
อ๋อตำบลหินตั้งตำบลหินตั้ง ถ้ามาที่นี่ก็ แนะนำมาถึงกางเต็นท์เสร็จก็ไปเดินที่ โรงเกลือ หรือจะไปเที่ยวที่อะไรนะ เขื่อนเอ่ออะไรนะ
ขุนดัน
อะไรขุนด่าน
อ่า
ขุนด่านไปเที่ยวที่เขื่อนขุนด่าน แล้วก็มีน้ำตกอีกมีหลายที่เลย ตรงนี้จะอยู่ตรง ใกล้ๆโซนนี้ ยังไงวันนี้เดี๋ยวเรากินเสร็จเราไปเก็บเต็นท์แล้วก็ ก็คงกลับกันแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวจะแวะไปที่บ้านพี่ชายไป เก็บมะยงชิดแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ในคลิปเหมือนกัน โอเค ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องด้วยแล้วกันนะครับ กับช่อง แคมป์เป็นเพลง ช่องสำหรับคนชอบแคมป์แล้วก็เสียงเพลง
ชอบเสียงเพลง
เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อ่ะอ่ะดิ อ่ะ ถ่าย กระโดดฮะ เอาต้นนี้นะ อืม ดูเบอร์ดู
เก่งมาก ตามพี่เล็ก
อยู่ชุดเข้าสวน
เห็นพี่เล็กบอกว่ามาเก็บเองเลย
ชุดเข้าสวน
เยอะเกินเอาเอาตะกร้อวางเอานี่วางก่อนแล้วก็สอยเอา เนี่ยเนี่ย เอาไว้ให้หมดเลย
โอ้มันเยอะเกินว่ะ
เก็บเท่าที่ถึงดีกว่าพี่
แม่งเยอะเกิน
จริงๆหนี